เป็นหยังจังได
งัวตัวนี้มันมันเป็นลูกผสมบีฟ บีฟกับบราห์มัน
หนังตัวเนี่ย เออ
แล้วโดยธรรมชาติของบีฟเขาเนี่ยเขาจะขึ้นอยู่ประมาณสิบสี่ สิบสี่เดือนเริ่มเป็นสัตว์แล้วสิบห้าตีท้องแล้วนะครับ
อ๋อเพราะว่าเขาเริ่มมีอาการให้เห็นแล้วว่าเตี้ยถ้าภาษาบ้านเฮาที่ก็ที่เว้ากันก็คือดอแต่น้อยเนาะ
ครับ แล้ว แม่นครับมันดอก
เวลานะ มาเจอมาเจอพ่อบุ้งแต่เช้าเลย
ครับ
พ่อบุ้งสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มื้อนี้เช้าวันที่
ที่เบียดครับ
สิบเอ็ดแล้วเนาะ
ครับ
โอ้มื้อนี้เร็วเลย
มื้อนี้มัน มันประหัสครับ
เออพฤหัสครับของกำนันแสงทองบ้านหนองขามเพิ่นสิมีวันจันทร์กับวัน พฤหัสพ่อบุ้งวันนี้ได้อันใดมาเอา
ได้งวดถึกไงครับ
เอามาคือเปลี่ยนมาดใหม่
เรียนนี่สินะคนมันช่วงกับแต่ว่าจอยกันแล้วก็ว่า
เออปกติมีแต่หัวจ้อยหัวหลอดๆเจ้ามื้อนี้เปลี่ยนมาด
ครับ ครับ
บักหลานี่พ่อบุ้งมาเบิ่งดูป่ะเป็นมั่นบ่เนี่ย
เป็นมั่นแล้วครับ
เป็นมั่นเอาไปเป็นพ่อพ่อได้บ่ฮือพ่อบุ้ง
ได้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 
แต่เบิ่งเบิ่งดู
เบิ่งรวด
จากเดือนจากปีแล้วพ่อ
มึงรู้จักแล้วล่ะ
อ๋อเอาไปเบิ่งความสูงแล้วดูเราก็ลอยด้วยเนาะ
ครับ ร้อยสิบสี่หาร้อย
พ่อบุ้งเปิดไว้เท่าไหร่
ผมเปิดไว้หกพันหา
มองเปิดอ่ะ ฮะ
หกพันหา
สิบหกห้าร้อย
ครับ
อ๋อเดี๋ยวเบิ่งก่อนเด้อครับ สิบหกห้าร้อย สูงก็ที่ร้อย ที่ฮอดเบิ่งพ่อบุ้งร้อยสี่สิบอ่ะ
ถึงแล้วครับ
สามสิบสามสิบห้าพอได้ยินเนาะพ่อบุ้งเนาะ
ครับประมาณนี้ครับ
สิบหกห้าร้อยแล้วเปิดต้องมีตีโคนด้วยพ่อ
นะบ่มีครับเบิ้งรถหัวหน้า
รับประกันเนาะ
ครับ
พ่อบุ้งขอเบอร์ไว้ก่อนมา
ศูนย์แปดหนึ่ง ศูนย์สองห้า หนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์ครับ
พ่อบุ้งอยากแกงพ่อ
ครับ
เอามาตัวเดียวที่นี่ติมื้อไหนพ่อ
ได้ตัวเดียวตอนนี้นะหัวงามครับเอามาโชว์ครับ
อ๋อ
กับมาโชว์เรากันได้สิบห้ากันที่ขายอยู่ครับ
เนี่ย
ครับ
แต่ว่าคันนั้นให้ไปส่งไก่กับน้ำมูกน้ำมันซอยพ่อบุ้งเนาะ
ครับกันต้องช่วยกันธรรมดาครับ
คันบ่ไก่หลายแล้วส่งให้ฟรีอยู่ครับนะ สิบหกห้าร้อยต่อเราเด้อครับเด้อ พ่อบุ้งขอบคุณหลายๆประมาณนี้คุณพ่อเด้อ
ครับครับครับ
พูดว่าไงนะ
พ่อปึ้ง
ครับปึงครับปึงผม
หรือว่าห้อยบุญส่วน
ครับ
บ้านเถอะบงไว้ว่านะครับเนาะ
ครับครับครับ
ได้ไอ้หนุ่มแล้วนี่ไหม
หนุ่มรูปหล่อนี่ละเลี้ยงง่ายกินง่าย
คันเราอยู่ผู้เดียวแล้วก็ลอยได้เนาะคันอยู่ผู้เดียวแต่
ครับ เลี้ยงง่ายกินง่ายโพด
แต่คันอยู่กับหมู่แล้วก็ที่เป็นรอง ประมาณจากเดือนเนาะเนี่ยพ่อปึ้ง
เอาแปดเดือนได้อยู่ครับ
บักลาเนี่ย
ครับ
อ๋อแล้วเป็นว่าบ้านๆเนาะ ร้อยยี่สิบนี่ก็สามสิบพอฮอดบ่ความสูงแล้ววะ
ว้าร้อยยี่สิบนี่ละ
เท่าไหร่แล้วมองจะได้ครับ
ว่าเจ็ดพันครับว่าเจ็ดพัน
เจ็ดพันอ๋อราคาเปิดแล้วครับเนาะ
ครับต่อได้นิดน้อย
เอาเบอร์มาก่อนได้ไหมคุณพ่อ
ศูนย์เก้าสามสี่สองแปดสามศูนย์ห้าสาม
พี่น้องเคยโทรถามแล้วเบิ่ง
ครับ
แล้วก็ให้เบิ่งราคาน้ำเนาะจะได้รู้ราคางัวราคาควายนำกันครับ
อืม อืมคันโย ทางระยะสามสี่รถนี่ส่งได้โยแต่ว่าไก่บ่กล้าไป
สามสี่โลก็จูงไปเอาซะแล้ว
บ่แม่นได้ทุกมื้อเนี่ยขี่รถอย่างเดียวได้ทุกมื้อเนี่ย
แม่นบ่ครับ มื้อนี้ห้อยแมวเราได้มาสองสาวบ่หรือสองสาว
แมนครับ
แต่ว่านางตัวนี้แดงดีทั้งเลยเนี่ย
แมน
นางน้อยตัวนี้จากเดือนละน้อยนะครับนะ
ตัวนี้ประมาณปีครับ
ปี
ปีแล้วสิบสองเดือนได้แล้ว
แต่ แต่ว่าห้อยแมวว่าเขาเริ่มมีอาการขึ้นโขมูแล้ววะเตี้ย
แมนครับ
เนี่ย
เออครับเดี๋ยวเราว่า
เขาหยอกกันเลยว่าเขาว่าจังเป็นอย่างไร
งัวตัวนี้มันมันเป็นลูกผสมบีบบีบกับบามัน
นางตัวเนี้ย เออ
เราเราโดยธรรมชาติของบีบเขาเนี่ยเขาจะขึ้นอยู่ประมาณสิบสี่ สิบสี่เดือนเริ่มเป็นสัตว์แล้วสิบห้าตีท้องแล้วนะครับ
อ๋อ
มันจะคือบามันเนี่ยประมาณสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเนี่ย
อ่าอ่าอันควบ
มันจะมันจะหน่อยก็ประมาณสามเดือน
อ๋ออีหลานี่ที่พวกสายพันธุ์ทั้งนี้เขาที่ขึ้นเร็วกว่า
แม่นครับที่ที่เห็นตอนนี้คือเขาได้บีบ
แต่ว่าอีหลานี่ถ้าถ้าบ่สังเกตก็หลายคนก็จะสงสัยว่าเป็นงัวบ้านๆงัวที่เป็นสไตล์มั่นไทยมั่น
เขาได้มั่นหลายก็บีบ เป็นวัวไทย เออไทยมัน
ที่นี่อีกจุดสังเกตว่าบีดอ่ะเพื่อพี่น้องทางบ้านได้ฟังนำ
หลัง หลังมันที่อันตรงถ้าถ้าหลังมันตรงนะอันนี้มันมันเป็นบ้านมาหลายได้พี่มันเป็นบ้านมาหลายได้หลังหลังหลังตรงคออยู่ตรงคล้ายๆชาวเล่อะเออแล้ว
เออ เออมั่นอีหลานี่ที่ได้มั่นหลาย
แล้วแล้วตาเขาจีบจีบเนี่ยตาเขาจีบจีบ
นั่นแสดงว่าอีหลานี่แม่ที่เป็นอย่างครับ
แม่นี่ที่เป็นบีบบีบบีบจะหั่นบีบกับไทยนะ
อืม
บีบกับไทยมันออกไทยมาไกลๆชีบกับไทย
อืม ส่วนพ่อเนี่ยนะนี่เป็นมั่น
พ่อนี่จะเป็นบามันผสมคอกผมว่า
ครับ
เออ
ที่นี่อีกพฤติกรรมหนึ่งที่พี่น้องหลายคนได้สังเกตเบิ่งคือเขาได้บ่กินจุ
ครับ เขาได้กินพอพอยุพอพอท้องป่องอย่างน้อยนะครับแล้วก็กินแล้วก็มานอน
กินเรื่อยๆเถอะ อ่า กินแล้วพักผ่อน
แล้วก็พักผ่อนแล้วก็นอนแล้วก็เคี่ยวเอื้องแล้วก็ไปกินต่ออีกเออนี่คือบรรยากาศของวัวเนื้อเขาเป็นแบบนี้
อ๋อ กินแค่พออิ่มใช่ไหม
ครับแล้วก็มามานอนพักผ่อนเพื่อจะแลกแลกเนื้อ
เอ่อ ถ้ามั่นได้ที่ไหนถ้ามั่นได้กินนะ
มันมันก็กินตัวตายกินมันไปกินอิ่ม
กินจนอิ่มกินแล้วขับถ่ายแล้วก็กินต่ออีกแต่มั่นนะอ๋อ
<laughs> ธรรมชาติของเขา เออนั่นแหละครับโครงสร้างเขาใหญ่เด้ครับ
อีหลานนี่ที่กินเรื่อยๆ
มูนี่บ่ใหญ่แล้วเด้เนี่ยมูนี่ที่สูงประมาณนี้แหละหางที่ออกข้างกว่าแต่เนี่ยเขามีลูกเราจะออกข้างว่า
อืม เอออันนี้เป็นความรู้ใหม่
แมนบ่ใหญ่ตำนี้แหละ
อ่าห้อยแมวระแวงปันที่นี่อีหลานตัวนี้เขาที่ว่าเท่าไหร่เนี่ย
ตัวนี้ผมฟ้องราคาแม่พันธุ์พี่ผสมหมื่นสองพันห้าร้อย
เนี่ย
ครับเอาไปเลี้ยงอีกบ่เกินสามเดือนในทับเนี่ยว่าแต่เนี่ย
อ๋อเพราะว่าเขาเริ่มมีอาการเห็นแล้วว่าเตี้ย
ครับ แล้วผมบนห้องไปสูงเพราะผมจะไปทับเองคือกัน
ถ้าภาษาบ้านเฮาที่ก็ที่เว้ากันก็คือดอแต่น้อยเนาะ
แม่นครับมันดอมันดอ
อีหลานะ <laughs> ดอแต่น้อย
เอ้าผมเพิ่งสังเกตมันเบื้องหูตัวเองเนี่ยหูหูได้มัน
อ๋อ ช่วงอายุเขาที่ขึ้นเร็วกว่ามันว่าเตี้ย
ประมาณสามเดือนครับมันจะทุขึ้นเร็วกว่ามันนอนสามเดือน
อืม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 นั่นแสดงว่าปีน้อยๆก็เริ่มตั้งท้องได้แล้ว
ประมาณบ่เกินสิบห้าครับสิบห้าเดือนนี่มิเริ่มมีลูกแล้วงัว
คิดว่าเราอีสูงเท่าไหร่เนี่ยห้อยแมว
ว่าร้อยยี่สิบห้าวะงัว
เนาะสามสิบก็ที่บืน
อืม แม่ไม่ถึงร้อยสามสิบหรอก
บุดบิด หนึ่งหมื่นเท่าไหร่ก็สองพันเท่าไหร่ก็ครับ
หมื่นสองพันห้าร้อยราคาลูกผสม
เอาละ มามาเบิ่งอีกนางนึงครับนางเหลืองแดงเหลือง
อันนี้เป็นสายหูแล้วครับเนี่ย
อีหลานี่ติดน้องมันได้นึงติดติดหูเตี่ย
ครับอันนี้สายหูลูกผสมอันนี้
เออ อีหลานี่กำลังที่เหลี่ยมแล้วนี่ไหมกำลังที่อ้วน
ราคา แม่งกำลังใกล้กันนะมันฉีดก็ได้ฉีดยาให้แล้ว
อ๋อเดี๋ยวก็ฉีดยา
เออ
ช่วงนี้มันหนาฝนเนาะ
ครับ
ก็ที่มีเห็บเนี่ยอย่างเนี้ย
ผมที่
แต่ว่าอายุทำกันบ่เนี่ยสองตัวนะ
ห้องไป ทำกัน แม่นเห็นบ่เบื้องเขาเนี่ยครับมันที่อะไรก็สั่นหูมันจะเป็นอย่างนี้โค้งมันได้
อืม อืม นั่ง นั่งเหลืองน้อยตัวนี้ว่าเท่าไหร่นะครับ
เจ็ดพัน
อ๋อเจ็ดพัน
ตั้งกันบอกพี่ว่า
อืมเพราะว่ามันเป็นงัวบ้านๆเนาะ
ว่านสายหูโค้งโค้งสูงสูงกว่าสิสูงกว่าตัวนี้แต่ตัวนี้จะได้หนากว่าไอ้ตัวแดงหนากว่า
อ่า ผม ครับคันเพิ่นติเพิ่นก็ได้ติหู
มันตีหู
แต่ว่าก็เอาไปเลี้ยงได้ครับ
ได้เอาไปเป็นแม่พันธุ์ได้
มาขอเบอร์ไว้ได้ครับเพื่อพี่น้องโทรหา
ศูนย์เก้าแปดสามสี่หกศูนย์สองแปดเจ็ด
ไอ้แมวจากอ่าบ้านเมืองน้อยเลยครับเด้อในเมืองชัยภูมิหัวชุดนี้อยู่ชัยภูมิครับ
ครับ ครับ เพราะว่า ครับงัวตัวนี้ถ้าถ้าคนเขาบ่รู้ว่ามันจะเป็นงัวไทยละบ่แม่นพุ่นเบิ่งดึงมันงัวไทยบ่เป็นอย่างนี้งัวไทยจะบ่มีลึง
อ๋อ ช่วงน้ำล้างมันเหรอวะเตี้ยเออ
แม่นมันจะบ่มีลึงมันจะหายอยู่กับท้องเบิดเลยงัวไทยอ่ะ
อีหลายนี่มันผัดนี้ย้อนลงมาหน่อยนึง
มียาวพุ่นล่ะครับมันออกประมาณหลาย
เออ เนี่ย ตรงจุดนี้ได้ครับนี่ กับไร แต่เวลากินก็แค่กินพออิ่มพอส่วงเต็มพอสวาบเต็มวะเตี้ย
แม่น กินบ่หลายแต่กินบ่อย
เออ
กินดีพร้อม
อ๋อสังเกตพฤติกรรมเขานะวะเตี้ย
แม่นร่องโอ้เอาแล้วมานี่ ร่องเลยไม่ใช่ร่องมันชาวเล่ว่าชาวเล่กับพิษเลยว่าแบบนี้
เขา เขาบ่ได้ห้องคือสไตล์ออกไทยๆจ้ะ
บ่
อ๋อ
นี่ร่องร่องรู้ตัวครับว่าชาวเล่มันร่องแบบไหน
ออกห้องออกสไตล์ว่า
ไปเลี้ยงได้สองสามอาทิตย์เนี่ยครับที่ดูออกออก
ต่างประเทศ พี่น้องไปโทรหา ห้อยแมวแล้วครับจะได้ตัวใดก็ได้มันมาในห้อยแมวเด้อ
ครับขอบคุณครับพี่ยี่หลีมาเป็น บามันกับ
พ่อมาบ้านยางบ่า
เออ
เอาได้สาวน้อยมาด้วยนะคุณพ่อ
เออ
สาวน้อยตัวนี้ลานี่หัวโล้นยังดี
เออ
โอ้มีหมายเลขซีรีส์กำกับพร้อมที่เป็นหัวฟาร์มละมั่งอีหลานี่เนาะ
เออว่าไอ้บามัน
เออพ่อมาจากปีแล้วเนี่ยอายุเรา
ว่า ที่เข้าปีหนึ่งพอดีละ
เนี่ยหัวโล้นยังดีความสูงได้คุณพ่อ
เออ
ความสูงร้อยเท่าไหร่ร้อยสามสิบห้าขึ้นพอได้ยังเนาะ
ร้อยสามสิบกว่า
พ่อมาเปิดไปเท่าไหร่ครับ
ว่าสิบสามห้าร้อย
สิบสามห้าร้อยราคาเปิดได้ครับ
เออ ศูนย์แปดสามสามแปดหนึ่งหกแปดสองสองพ่อมา
ยังบ่า
ยังมาเมียงน้อย
เออบ่ได้ถามเบอร์โทรยากแล้วบอกเลย พ่อสมานหวัดดียังมื้อเช้าเด้อคุณพ่อเด้อ
ครับครับสวัสดีครับ
ได้มาจากตัวเมื่อไหร่คุณพ่อ
เห็นว่าสามสาวครับ
อ้าวมื้อนี้คือมีแต่ตัวทรงเป็นสาว
สาวใหญ่ครับพุ่งไปห้องสาวใหญ่
โอ้ขอทายมื้อไหนเนาะ
ครับ
อ้าว แต่ละตัวนี้อายุจากปีจากเดือนแล้วพ่อ
ปี ถึงปีเลยเหรอครับ
เอาที่ อีหลาตัวนี้ก่อนนะตัวเนี่ยตัวเฮาเบิ่งอยู่น่ะเออนี่ละตัวที่พ่อสมานจับเขาอยู่น่ะ
เดี๋ยวหมื่นสามครับ
อันนี้เป็นมั่นบ่พ่อ
ครับออกประมาณ
ร้อยเท่าไหร่เนาะนี่เนาะความสูงเราอะ
ที่ร้อยสามสิบขึ้นอยู่หรอครับ
แต่ว่าบ่ได้เฮ็ดเขาเนาะอีหลาเนี่ยเนาะ
ครับไม่ได้เขา ร้อยสามสิบ
เออสีสันช่วงเขาท่าพุ่มหางไปไหนคุณพ่อ
หางก็ดีอยู่ครับ
สิบสามห้าร้อยไปที่ครับ หนึ่งสิบสามเท่าไหร่พ่อ
สิบสามซื้อๆครับ
อ๋อสิบสามนี่ซื้อเครื่องดำได้อีหลาเนี่ยครับเครื่องดำ
ครับเชียงดำ
ตัวท้ายได้พ่อ
ตัวไทยตัวนั้นสิบสามห้าร้อยครับตัวนั้นใหญ่ใหญ่ก็ตัวนี้ครับ
เอออีสูงกว่าน้อยนึงแล้วก็นะแต่ว่าคมมือกันเด้อครับแต่ละตัวสีได้เบิด
ครับสูงกว่า ดีได้เบิด
เอาพี่พ่อมาเบิ่งทั้งพี่กันอีกมา ที่ร้านนี้ก็มั่นดิพ่อ
ครับตัวนี้ออกบามันนะครับ
เออ
ไว้หน้าไว้แล้วล่ะไว้หน้า
เดี๋ยวเบิ่งหลังไว้หน้ามาโชว์ดู
ไว้หน้าว่าพี่
อืม สิบสามห้าร้อยเลยครับ
ครับตัวนี้นี่สิบสามห้าร้อยครับ
อีหลาตัวนี้ได้พ่อ
ตัวนี้สองพันครับตัวนี้สิบสอง หมื่นสอง
เออ อีหลานี่ก็
ไล่เลียกันครับ
ไล่เลี่ยกัน
นี่ครับเพียงดำปัดทุกตัว
เออตอนนี้ที่คนบ่มีนะพ่อเนาะ
บอบอบอมีหยังดอกครับ
ก็พี่น้องได้ไปเลี้ยงได้อมื้อนี้เราได้มาสามสาวงามๆแล้วค่อยโทรหาพ่อสมาน ต่อได้เลยครับคันบ่ไก่พ่อสมานเราส่งให้ได้
ครับ
ส่วนเบอร์ก็ตามนี้ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง สาม แปด เก้า สอง ห้า สอง ศูนย์ เก้า หก เจ็ด ห้า เจ็ด สาม สี่ สาม ห้า
ครับ
อันนี้เป็นงัวเลี้ยงเด้อครับนะ คันบ่ไก่ก็ส่งให้ได้นะพ่อเนาะ
ได้ครับได้
รับประกันพุ่มหางแต่ละตัวก็ดีแล้วนะตามเบิ่งนะ
ครับดีทุกตัวอยู่ครับคุ้มห่าง
อืม เสียคิดจาก แก้งสนามนางได้มามื้อนี้เป็นสายขุน
ครับสายขุนครับ
สามตัวลุ่มน้อยสามตัวนี้ถือว่าใช้ได้เลยครับเนี่ยเอาไปขุนได้เลยเดี๋ยวผมเพิ่นได้เก็บรายละเอียดแต่ว่าถามราคาก่อนเอา
ครับ
ลาท้ายแดงๆนี่ครับ
ไอ้เปิดไว้ไล่โทรกันเหมือนครับ
เท่าไหร่ครับ
ไล่ละหมื่นสามพันเจ็ดร้อยครับ
หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยเป็นมั่นทั้งเบิดเลยบ่ครับ
ครับ ครับอายุได้อายุดีแล้วปีกว่าแล้วครับ
แล้วก็ เป็นเป็นบามั่นทั้งเบิดเลย
ครับ
อ๋อหนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย
ครับ
ที่นี่อีกตัวนึงไอ้หนุ่มนึงบักลาตัวนี้ได้เห็นเหรอ
ครับบักแดงนี่ครับเนี่ย
คือยังทรงแดง
ครับ
ต่อท่าเท่าละบักลาเนี่ย อันนี้ก็อันนี้ก็ขุนบ่เนี่ยห้อยชิดขุนบ่
ครับนี่ก็ไปขุนไปเนื้อก็ได้ครับเนี่ย
เออบักลานี่ไปขุนไปเนื้อได้ที่เป็นพีสุดเนาะเบิ่งแล้วอ่ะ
ครับมันตัวใหญ่กว่าหมูนั่นเป็นพี่อยู่ดอกครับ
เออที่หนากว่าหน่อยนึงเท่าไหร่ห้อยชิดเปิดไว้
เปิดไว้หมื่นหกพันเจ็ดร้อยครับตัวนี้ครับ
อ๋อต่อเลยเนาะราคานี่คันบ่ไก่รับส่งให้พร้อม
ครับต่อได้ครับผมตามสีตามสันเนาะครับเนาะ
แม่นตามเกรดสินค้า
ครับผม
มาขอเบอร์ไว้ก่อนเสียชิด
ศูนย์เก้าสามห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งเก้าแปดครับผม
แต่นี่ที่คนบ่มีดอกเนาะ
ครับมีตีคนรับประกันครับ
รับประกัน อ่ะพี่น้องจะได้ชุดใดไปคุณไปไว้ในข้อค่อยโทรหาเรามื้อนี้เอามาสี่หนุ่มครับเราว่ามันมาได้ใส่ชิดเด้อ
ครับผม ถามอีกครับ หามันได้ขาย
คนคนมักเรื่อยเนี่ยคน
แม่นอยู่ครับ
เขาเรียกว่าไส้เบียด
จังหวะจังหวะ
จังหวะคนมักอยู่ช่องนี้ช่องนี้ช่องนี้
เขาเปิดพ่อนี่แหละเขาเปิดพ่อปั๊บแม่นพ่อ
มันอยู่คนมักเนี่ย
อันนี้เป็นสายขุนด้วยครับเนี่ย
สายขุนนะครับ ครับผม ครับเป็นคุ้มฝูงเปิดหมื่นหกพันเจ็ดร้อยครับตัวได้ครับ ครับผมครับ ครับผม ได้รถเป้ามาดอกผู้เฒ่าซื้อได้ สามสี่ห้าห้าตัวครับได้ห้าตัว เขาซื้อเป็นผู้ซื้อไอ้โม่มือ
วันนี้ได้มาเมื่อนี้สองชุด วันนี้ท่านได้ฉีดยาเขายังไงไหนอีหลาหูนะ
บอกครับยังไม่ฉีดยาเลย
อ๋อ หัวน้อยเท่าไหร่ละอีหลาน้อยเนี่ยครับนะวันนี้
ครับ
เนี่ยเท่าไหร่นะ
ห้าพันห้าร้อย
ห้าพันห้าอ๋อ ต่อได้กี่ดอกครับ
ครับต่อรองได้
กายอยากหลงโตเนี่ยนะพ่อเนียนเนาะ
ครับ
เลยที่นี่มากับแม่ลูกสองตัวลูกเป็นลูกสาว
ครับ
เขาที่พันจากโตแล้วเนาะเนี่ยครับนะ
ได้ลูกตัวเดียวลูกแรกเลย
โอ้เป็นแม่ลูกอ่อน
ครับ
ก็เลยจากจอยเนี่ย อันนี้เป็นสไตล์อย่างเนาะในอีหลานเนี่ย
เป็นไทยไง
เนี่ย
ครับ
ที่มีมันลงในอย่างน้อยบ่ฮึติดในบ่
ครับ น้อย
มีน้อยๆเนาะ
ครับ
ร้อยเท่าใดพ่อเนียด
ร้อยสามสิบ
เท่าใดครับมองอยากได้
หมื่นสามพันห้าร้อย
อ๋อ พี่น้องโทรหาเราตามเบอร์นี้ได้ครับนะศูนย์หกห้า เจ็ดสองหนึ่งห้าห้าสามเก้า พ่อเนียดจากบ้านนายอินแต่งบ้านข่าว
ครับครับ
ถ้ามีติคนบ่ได้มีแล้วพ่อเนาะ
ครับ
ค่อยโทรหาเราเลยครับเด้อนะ หันมาเด้อพ่อเนียดเด้อ
ครับ